ก็สวัสดีครับอยู่กับรายการครับ gg สองศูนย์แปดสอง gamer วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเล่นเกมนะครับนะ คืออยู่ที่ Survival Game นะ part ที่สองแล้วนะครับ ก็มาแต่ง skin มาใหม่นะ skin นั้นก็ดูเหมือนเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าข้างหลังรูปดาบเออง่ายไหมโอเคครับ ก็ถามว่าที่ห่างหายไปนานนี่ไม่ได้อะไรนะครับ <coughs> โทรศัพท์พังนะ โทรศัพท์พังนะครับง่ายๆแล้วก็ไปซ่อมมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาแต่ง skin ได้ใหม่นะโอเคครับไปกันเลย วันนี้เราได้เป็นสาย assassin นั่นเองนะครับเออโอเคครับละอุ้ยอุ้ยแบบใหม่ครับ ผมไม่เคยเล่นแบบนี้กันผมดูน่าอึ้งอุ้ยน่าอึ้งสุดๆครับน่าอึ้งเป็นแบบที่น่าอึ้งมากนะไม่ใช่ละ มันเด็กเอ๋อไงเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นทางบันไดไปไหม โอ้ตกแล้วเนี่ย ถ้าผมได้สายธนูแล้วจะ sniper ข้างบนแล้วนะเดี๋ยว ใคร โอเคครับอ๋อออกทำไมคนหญิง ตัดก่อนได้ไหม ตัดก่อนดีปะ ตัดคลิปไปก่อนไม่ไม่ต้องก็ได้ ผมตัดผมตัดต่อไม่เป็นนะขี้เกียจตัดต่อง่ายๆนะครับโอ้โหชัดเจนไหมล่ะ โอเคครับ <coughs> ผมรู้ว่าคนอังกฤษมันไม่เข้าใจคำนี้นะครับ มันไม่ใช่คำนะครับ นี่ครับมันไม่ใช่คำนะมันไม่ใช่คำมันเป็นลักษณะคล้ายๆนะ อาจจะคล้ายๆคำนะ เอมา ตอนนี้นะครับ เราต้องชนะนะแบบนี้ก็ไป warm up มาแล้วตอนนี้ผมเล่นแบบทีมนะเล่นโซเกมแบบทีม warm up มาแล้วนะครับก็ชนะหลายๆรอบนะ แต่ว่ามีตอนหนึ่งแม่งอีกทีมนึงแม่งบุกมาโอ้โหโอ้โหตกใจกระโดดวิ่งหนีหนีไม่ทันตกน้ำตายห่าเรียบร้อย ตกน้ำไม่ใช่อะไรคือถ้าตกน้ำความเร็วของตัวเราจะช้าลงใช่ไหมล่ะเขาจะยิงธนูใส่เราแล้วก็วิ่งตามเรามา โดยทางที่เร็วกว่านะ เขาก็เลาะข้างมาก็เดินใส่ผมนะ นี่ผมเล่าอะไรเนี่ยน่าเบื่อเลยนะโอเค <coughs> พูดมาคนพูดมากแล้ว กดมึงตกไปจีเตะแม่งเลยไม่ใช่ละ โอเคครับ <coughs> มาคุยแล้วเดี๋ยวต้องขุด bedrock ทำไมอะ ขุด bedrock แป๊บขุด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  ขุดไม่ออกอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ มันบล็อกนี้คือไม่ออกวะไม่ใช่ละโอเคครับ <coughs> ต้องอัดคลิปสักหน่อยนะ ก็จะสอบนะ <laughs> ใกล้สอบแล้วนะเลยอัดคลิปไป เขาอัดคลิปดองแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอ โอเค ดูก็พอใจ เขาเอาไว้คุณพอใจไม่พอใจ หนีไปเลยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮะลาก่อย แอะขี้แตก กำลังกระโดด กำลังกระโดดนะ โอ้ไม่ทันใดก็ได้แดกเค้กซะแล้วนะโอเคครับกินเค้กแล้วก็จะต้องทำอะไรนะใครที่ไม่รู้ หลายๆคนบอกกูรู้ไม่ชาติแล้วอ่ะโอเคครับ แต่พี่พี่ก็จะตื่นเขาแต่แม่งกับเราตายเองครับ <laughs> เกือบตายเกือบตาย ใส่กางเกงเหล็กอันเดียวนะรูปข้างหลังรูปดาบนะคิดว่าพีพีเก่งนะไม่ใช่ครับเป็นสายตุ๋ยนะ เฮ้ยมีของอะไรป่ะ เฮ้ยมี เย่ คนคนชอบกินผักนะใช่ครับ กินไปทั้งชีวิตไปนะ แต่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 โอ้เชี่ยอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวเว้ย มันแหลกอะ ก็มันแหลกอะครับ มันแหลกอะครับผมไม่ไหวมันแหลกอะ ก็มันแหลกอะครับ โอ้ยแหลกมาก โอ้ย นี่ผมทำ skin ซ้ำใครไปเนี่ยเดี๋ยวแม่งแพ็กนี้ ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวอะผมเกี่ยวเรื่องดวงอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้กดแม่งเลย โอ้เดี๋ยวลอง login รอบดู มันแหงมขึ้นเลย login login แต่ว่า หน้ามันไส้นะโทรศัพท์เครื่องนี้ เป็นส้นตีนนะไม่ใช่ละ <coughs> รอบนี้ได้สักสองตานะ part นี้ได้สักสองตาดีกว่า <coughs> ผมอยากให้พีอีมีเซิร์ฟไหมครับนักสืบมากนะอยากเล่นมากเลย ขี้เกียจซื้อดีแถมเล่น ไม่มีตังค์ซื้อแต่แม่บ้านไม่มีคอมแล้วอีกนะโอ้ย วี พี แค่ วี พี จะรวยขนาดนี้กันนะไม่ของพื้นเป็นทองฮะ โอ้ โอเค วี พี คนระวังครับใช้สายโหดแน่นอนฮะ ของที่ยังไม่เคยเจอ รอแดงก็เปิด เกือบเราแดงตอนที่เขาเปิดแล้วซะงั้น <coughs> ได้กางเกงอีกแล้วนะ เขาใส่คนที่เขาใส่ชาติก่อนไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าฮะ เลย <laughs> แต่กางเกงนะโอเคกางเกงเหล็กโอ้ก็พอใจได้นะ โอ้ย จับเดมอนเลยนะ มุดมาฮะอาวุธ อาวุธของศัตรูเราคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราเพราะว่าเขาจะได้เขาจะได้ไม่มีอาวุธใช้นะ แต่อาจจะมีก็ได้ การคิวกันเกิดขึ้น รีบนายรีบเปิดกล่องสักทีสิ ตัวนายในตัวนายจะมี stick อยู่ โอ้ชุดเกราะเลมอนซะด้วยน่าสนน่าสนเราไม่มีเสื้อใส่ เราไม่ค่อยมีเสื้อใส่อยู่อ่ะขอโทษนะขอโทษนะเราไม่ค่อยมี เหี้ย เอามาใส่ไม่ได้โอเคแล้ว แค่ตอนนี้มีมาสติกอยู่มั้ง นี่ล้างนะล้างนะเริ่มมีล้างครับล้างว่าจะแพ้นะ เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องเห็นอยู่ ล้างบักเห็นกล่องนะ อาจจะมีล้างไม่ดีล้างร้ายก็ได้ ใครจะไปรู้ นะ ไหนวะกล่องอะ น่ะเจอละ stick ขอ stick ไม่ไม่มี stick ให้กูเลย <sighs> จะเก็บทำไมวะเนี่ย ไม่มีแล้วนะ โอเคกล่องนี้กล่องนี้ แม่ แม่เออ เก็บอาวุธเถอะโอ้ ไม่ใช่อะไรไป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  โอเค เอาเสื้อเข้ามา ต้องการสเปคเข้าใจป่ะ ตอนนี้ต้องการสเปคอย่างมากโอ้ยกล่อง สเปคโอ้ได้แล้วสวรรค์นะโปนะโอ้ยต่อไปกล่องครับกล่องครับ โอ้ ถุงเท้า เยี่ยม เมื่อกี้คืนไปแล้ว ตรงกลางมันจะแบบนี้มั้ง กลางนี้ น้องคาดาบไดมอนด์ใช้นะ ตอนนี้ประหารชีวิตกันระดับไดมอนด์นะ โอเค โอ้ยตรงข้างกระสุนจำไปกับเรานะ โอ้มี บี พี สามคนเลยเหรอ เยี่ยม ตอนนี้โอ้ชุดเกราะใช้ได้นะ มีพีหนึ่ง พีสอง อ้าวจะไฟเหรอครับมึงจะไฟใช่ไหมฮะ จะไฟใช่ปะ จะไฟเหรอฮะมึงจะไฟใช่ไหมอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยทำไม What the fuck เอ้ยกัน ฟังฟังกันนะคุณผู้ชมคือมันเงยหน้าอย่างนี้ แล้วก็ตีผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเงยหน้าแล้วตีผมมันตอนมันเงยหน้าตีผมยังไง ก่อนก่อนก่อน อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยเอ้ยอย่างเงี้ยจริงเหรอเอ้ยอย่างเงี้ยจริงเหรอ เอ้ยเอ้ยคุณคุณสังเกตอะมันเงยหน้าเงยหน้าเงี้ย ประมาณเนี้ยออกประมาณสี่สิบองศาแล้วก็ตีผม แล้วมันตีไกลมากผมผมตีกดกดกดรัวๆมา คุณก็เห็นใช่ไหมแต่ผมตีมันไม่โดนสักนิดอะ มันตีไกลมากอะ มันจะสูญหายวะ อ๋อโอเค เดี๋ยวขอดูรูปร่างดาบหน่อยนะ น่าสวยสง่านะสวยสง่าไม่ได้ละ โอเคครับแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ โอเคครับ เตรียมตัวสอบนะครับใกล้สอบแล้ว เอ้ยมันไปคิดไม่ได้